I want you every day. I need you in my life.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ดียูเมะนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับช่วงย้อนรอยคุกกี้ชาเลนจ์นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีการอัปเดตใหม่เกี่ยวกับนักสืบใช่ไหมธีมนักสืบก็เลยจะมา แล้วก็มี skin ใหม่ของคุกกี้ทรัฟเฟิลนะครับ ซึ่งจะมีการ buff ด้วยแหละมั้ง แล้วก็อาจจะมีส่วนฝึกใหม่ก็เลยมาทำช่วงย้อนรอยคุกกี้ชาเลนจ์ของคุกกี้ทรัฟเฟิลกันนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมี skin ใหม่คือ skin ใหม่เป็นแบบเป็นแนวแบบเป็นแบบคนเก็บคนแบบคน <laughs> คนที่ชอบเก็บสะสมของอะครับเออสวยเลยนะเออเป็น skin ระดับ super epic นะครับ สีแดงนะครับ สวยมากนะครับ น่าจะมีการ buff แหละตัวเนี้ย อืม ซึ่งไม่รู้มันมันเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนักสืบยังไงนะครับ แต่ก็ต้องรอดูเนื้อเรื่องพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ ตอนตอนเช้าตื่นมาเลยครับหกโมงกี่โมงไม่รู้จำไม่ได้ แต่ผมตื่นสายผมผมยังไงผมก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว <laughs> กี่โมงก็ได้นะ อืม พรุ่งนี้ก็จะมาแล้วก็จะรีบสุ่มแล้วก็รีบมา รีบมาวิ่งให้ทุกคนดูเลย ขอสำหรับส่วนฝึกของคุกกี้ตัวใหม่คือคุกกี้อะไรนะอ่ะนั่นแหละนั่นแหละคุกกี้ไม่รู้จำไม่ได้คุกกี้ขนมปังอ่ะเออที่เป็นแบบเป็นอ่ะเออคุกกี้คุกกี้ artist อะ artist อะเออชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ทุกคนเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอดูกันนะทุกคน คือคุกกี้ตัวใหม่ก็ดี แต่ว่าซีซั่นหกจะมาทุกคนซีซั่นหกก็จะมาหลังจากอัปเดตนี้แหละครับ อัปเดตต่อไป ก็คือตื่นเต้นนะแบบเขามีการเปิดเผยภาพมาทุกคนเป็นภาพแบบว่า เป็นธีมเหมือนแบบทะเลทรายอ่ะเออ อืม น่าจะเกี่ยวกับคุกกี้ต้นไม้พันปีได้เลยมั้ง หรือไม่ก็เป็นธีมเจ้าป่าแบบเป็นป่า เออ หรือไม่ก็มีอาจจะมีแชมเปี้ยนลีกการปรับแชมเปี้ยนลีกกับพวกนี้ผมว่านะสำหรับคุกคุสำหรับซีซั่นหกนะแต่พรุ่งนี้อ่ะก็มีอัปเดตคุกกี้ใหม่มาหนึ่งตัวแล้วก็สมบัติใหม่เป็น เป็นไอ้นั่นอ่ะเออหลอดสีอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าดีทุกคน แต่ว่ายังไม่ยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ทุกคน ตื่นเต้นกับซีซั่นหกมากกว่าตอนเนี้ยคือซีซั่นหนึ่งจะมาหนึ่งปีครั้งใช่ไหมทุกคนเนาะครบหนึ่งปีพอดีเลยสำหรับซีซั่นสี่อืมทุกคนคุกกี้ตัวนี้ก็อย่าลืมพรุ่งนี้นะเขาน่าจะ buff พรุ่งนี้แหละมั้งหรือไม่ก็ buff ตอนเปิดศูนย์ศูนย์ฝึกพอดีทุกคนนะน่าจะ buff ตอนเปิดศูนย์ฝึกแหละมั้งแต่พรุ่งนี้ยังไม่มาหรอกศูนย์ฝึกของตัวเนี้ยศูนย์ฝึกใหม่นะทุกคนไม่อันเก่า อันเก่าก็ที่วิ่งอยู่นี่แหละ นี่คุกกี้ตัวนี้ก็ skin คือมันมันก็เอฟเฟกต์มันก็สวยอะเออ เล่นไม่ค่อยยากตอนตอนแรกเล่นยากหน่อยแต่พอหลังๆคือเริ่มง่ายแล้วอะตอนเนี้ยตอนเนี้ยก็เหมือนอันนี้อะโลเวล่าตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ยังเล่นยากอะโลเวล่าเล่นยากจริงทุกคนจังหวะมันจับยากทุกคนอะโลเวล่าอะโลเวล่าอะโลเวล่าทุกคนเอ้ยชนโอ้ เออ ชื่อ ชื่อ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนแค่มาอยากแค่มาเล่นตัวตัวที่กำลังจะบัฟนี่แหละ แล้วก็อยาก แล้วก็มาเก็บความทรงจำของศูนย์ฝึกอันนี้เอาไว้นะทุกคน เอออันนี้เป็นตอนที่สองนะของศูนย์ย้อนหูภาพอีกอะเฮ้ยรอบสุดท้ายทันนะทุกคน เออ เออ เอออย่างไรก็ทันรอบสุดท้ายทุกคน นี่ คือตอนนี้มันจะถ้าใครเพิ่งหัดเล่นตัวเนี้ยคือตาลายแน่นอนตาลาย ตาลายอะเล่นยากตัวเนี้ยถ้าสมมติเพิ่งหัดนะเพิ่งหัดนะ แต่ถ้าใครที่เพิ่งเล่นต้องนานแล้วก็คือง่ายเลยตัวเนี้ย อ่า ก็ได้ไปสามร้อยสิบหกล้านทุกคนก็มาสั้นๆนะครับ มา มาแบบว่าต้อนรับอัปเดตพรุ่งนี้หน่อยละกันนะสำหรับคุกกี้ตัวนี้ที่ที่ที่จะมี skin ใหม่พรุ่งนี้นะเออ อ่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ